สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงของชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์นะครับให้ผลในช่วงของเดือนพฤษภานะครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับ ขอให้เอาไปเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตคู่เนาะสำหรับคนมีคู่ คนโสดเนี่ยก็ขอว่าให้ เป็นกำลังใจสำหรับคนที่ หมด กำลังใจในเรื่องความรักเนาะอยากให้เจอความรักที่ดีนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวดูมีรายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถที่จะ add ไลน์มานะครับ แล้วก็พูดคุยในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวได้นะครับ ก็ฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามโดไม่ว่าจะเป็น Community หรือ Facebook Page นะครับ โดยเฉพาะ Facebook Page เนาะวันที่ แปด พฤษภาคมวันเกิดโดเองนะครับ ก็จะมีการดูดวงฟรีนะครับ สองชั่วโมงเลย โดจะยิงผ่านเข้า อาจจะยิงผ่าน YouTube เข้าไปที่ Facebook Page นะครับ ขอดูความเหมาะสมก่อนนะ ขอดูความเหมาะสมก่อนนะ ว่ายิงได้มากน้อยแค่ไหนเนาะ เดี๋ยวต้องต้องลอง skill กันก่อนนะครับ จะได้หน้างานจะได้ไม่ล่มนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ทั้ง สอง ช่องทางนะครับ ในส่วนของ Community ก็จะมี มีนิยายโดไปแขวนเนาะ แล้วก็คอนเทนต์อื่นๆ ก็จะเป็นพวกบล็อกพวกอะไรอย่างนี้นะครับ หรือคลิปอะไรก็ตามที่โดทำออกมา ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกัน เป็นกำลังใจให้โดด้วยนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวสิงห์นะครับ ต้องบอกก่อนว่าในช่วงชาวสิงห์เนี่ยเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เนาะ แม้ว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีการที่ หลายๆคู่อาจจะมีการตกลงอะไรกันบางอย่าง ต้องบอกแบบนี้เลย ไม่ว่า คู่ที่ปกติหรือไม่ปกติ คู่ที่คบกันมามากกว่า สามถึงหก เดือนขึ้นไป หรือเพิ่งมีกรณีกันมาหมาดๆเนาะ ขอให้มาดูครึ่งแรกนะ ส่วนครึ่งหลังก็จะเป็นเฟสของคนโสดนะครับ แล้วก็จะมีไพ่ Oracle สี่ใบให้ด้วยนะครับ อืม โดยภาพรวมก่อนนะ สำหรับคนมีคู่ อย่างที่บอกเนาะ มันมีในเรื่องของการตกลงอะไรกันบางอย่างไว้ ซึ่งโดมีความรู้สึกว่า มีบางช่วงที่ชาวสิงห์ไปแอบไปคิดถึงคนเก่า คนเก่าๆ เป็นลักษณะของการคิดถึงแต่ยังไม่ได้กลับไป เออ ในหัวมันได้แค่คิด เพราะบางที ไม่รู้ว่า อืม ไม่รู้ว่าอาจจะด้วย หนึ่ง ทำตามเงื่อนไขกันไม่ได้หรือเปล่า อืม อันนี้ต้องดูนะ ในหลายๆคู่นะ อันนี้เป็นภาพรวมเนาะ โดยกว้าง ในหลายๆคู่ก็ต้องบอกว่า เป็นลักษณะของการที่แอบเหม่อ เหม่อเนาะ น้อยใจเหม่อ อืม แม้ว่าช่วงก่อนเข้าพฤษภาตกลงกันไว้อย่างดี และให้ให้โอกาสกันดีมากเลย อืม มี Six of Pentacles ขึ้นมา แล้วบางคู่อ่ะ เหตุผลอย่างหนึ่งที่ยังไปกันไม่ได้เนาะ มันเป็นในเรื่องของครอบครัว การเงิน อนาคตที่วางไว้ร่วมกัน มันเลยยังไปจากกันไม่ได้ซะทีเดียว ขึ้นไพ่ที่เป็นเซตครอบครัวเลยครับ ต้องบอกแบบนี้เลยนะสิบเหรียญก็มา บางคู่ส่งเสริมในเรื่องการเงิน แล้วบางคู่อ่ะ The Awakening ก็ถ้าเป็นไพ่ Rider Waite ทั่วไปเนาะ ก็จะเป็น Judgment นะครับ อืม ก็คือเป็นลักษณะของการที่วางอนาคตอะไรไว้หลายๆอย่างร่วมกัน แม้ว่าบางทีจะอารมณ์สวิงเหมือนกัน อืม แต่ถามว่าแฟนชาวสิงห์ค่อนข้างหนักแน่นนะ เอาจริงๆค่อนข้างหนักแน่น เดี๋ยวทำไมดูถึงบอกแบบนี้ เดี๋ยวอ่านของแฟนให้ทีหลังนะครับ ต่อข้อกลางเดือนก่อนนะ ต่อข้อกลางเดือนน่ะ อาจจะเป็นภาระของคุณแล้วคุณก็ตึงใส่แฟน ทำให้แฟนน่ะน้อยใจ รักแหละแต่ก็น้อยใจ อืม ต้องตึงต้องเป๊ะ ชาวสิงห์มันเป็นคนที่ตึงเป๊ะในความสัมพันธ์มาก จนบางทีก็แบบ หืม <laughs> แฟนบางทีก็แบบ ไม่ใช่ว่าฉันก็ทำหน้าที่ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย ไพ่อาจเกิดขึ้นสลับกันได้นะครับ สลับกันยังไงก็ทิ้งไว้ในข้อความเนาะ อืม แต่หลายๆคู่อ่ะ มันเหมือนกับว่า ก็ยังดูแล เทคแคร์อะไรกันดี อืม แม้ว่าชาวสิงห์จะตึงอะไรบางอย่างไปบ้าง แม้ว่าแฟนชาวสิงห์จะน้อยใจบ้าง แต่ก็รักแหละ รัก แต่เราก็จะโฟกัสในสิ่งที่ อืม อดีตที่เคยมีร่วมกัน ในบางคู่มันเป็นลักษณะของการที่ เฮ้ย จะโฟกัสแต่เรื่องดีๆนะ จะพยายามโฟกัสแต่เรื่องดีๆ แม้ว่าคุณจะมาตึงจะมาอะไรกับฉันก็ตาม อืม ปลายเดือนนะ อย่างที่บอกเป็นลักษณะของการที่ไม่ค่อยยอม พอไม่ค่อยยอมปั๊บเริ่มคิดถึงคนเก่าๆ อืม เพราะหนักเข้าไง หนักเข้าหนักเข้าก็เป็นลักษณะของการที่แบบคิดถึงคนเก่าๆ ในบางคู่ก็ต้องบอกว่าจริงๆมันก็ยังไปต่อกัน เหมือนพยายามทำให้มันดีขึ้น จากที่อาจจะตัวอาจจะเป็นตัวชาวสิงห์เองด้วยที่อาจจะตึงมาก่อนหน้านี้ ก็เลยโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวปรับตัวให้ ปรับให้มัน balance กับแฟน แต่การในระหว่างที่ปรับตัวก็ต้องบอกว่า ไม่ค่อยยอมนะ <laughs> ไม่ค่อยยอมกันเท่าไหร่นะ เอาบอกเลย เออ เหมือน อืม ติดอะไรในใจหลายๆอย่าง ที่บางทีก็ไม่ค่อยยอมกันเท่าไหร่ อืม ภาพรวมนะ ปัญหาส่วนใหญ่มันเป็นในเรื่องของการลง ลงข้อตกลงหรือ ลงอารมณ์ไป ทั้งทั้งที่ความจริงเขาก็ยังดูแลดีอยู่อ่ะ อืม ทำทำไมก่อน คำถามคือทำทำไมก่อนนะครับ แล้ว บางคู่มันเป็นลักษณะอย่างที่เราบอกเลย คิดถึง เป็นความที่รู้สึกบางทีก็แบบอยากออกไป อยากไปเริ่มต้นใหม่ อยากไปเริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะ จะมีใหม่ มีคนใหม่หรือเปล่า อันนี้ยังไม่จัด แต่หมายถึงว่าแบบอยากไปเริ่มต้นใหม่อะ ในบางคู่มันเป็นลักษณะของการที่คิดถึงอะไรเรื่องเก่าๆ คนเก่าๆ บางคู่ก็เป็นลักษณะของการที่ขุดเรื่องเก่าๆมาพูดได้เหมือนกัน อืม อันนี้ต้องระวัง ซึ่งมันจะทำให้มาเห็นชัด กรณีไหนอะ คิดว่าน่าจะชาวสิงห์ในหลายๆคู่น่าจะได้เห็นในช่วงปลายเดือนนะครับ อ่า แฟนของชาวสิงห์นะเป็นยังไงบ้างนะครับ อืม อย่างที่บอกเนาะ ต้นเดือนกับ ต้นเดือนอะค่อนข้างดี นะครับ ต้นเดือนอะค่อนข้างดี ยังทำอะไรด้วยกันดีอยู่ แม้ว่าชาวสิงห์จะลงอารมณ์ไปบ้าง พูดอะไรไปบ้าง แต่ในแง่ดีคือเหมือนวางแผนอะไรร่วมกันไว้ดีมาก แล้วยิ่งถ้าคุณเป็นตัวจริงของกันและกันด้วยอะ ค่อนข้างสดใสนะครับในช่วงต้นเดือน แฮปปี้มากเลย อืม เหมือนมันแสดงออกถึงการที่เราพร้อมที่จะรับผิดชอบกันและกัน ยิ่งกลางเดือนยิ่งแล้วใหญ่เลย แม้ว่าชาวสิงห์จะตึง แต่เขาก็จะเป็นน้ำเลย อืม คุณเป็นไฟมา ได้ไม่เป็นไร เป็นน้ำให้ Two of Cups มันเป็นลักษณะของการที่อะยอมแหละ อืม น้อยใจแต่ก็จะยอม น้อยใจนะ แต่ก็จะยอม มีห้า ถ้วยขึ้นมาในช่วงกลางเดือนบทสรุปเนาะ ในช่วงของกลางเดือนนะครับ แล้วก็มี สี่เหรียญนะครับ Four of Pentacles มันเป็นลักษณะของการที่ เราก็ต้องห่วงบ้างแหละ อยู่ๆเหม่อ เหม่อเพราะว่าอยากออกไปจากความสัมพันธ์ ในกรณีที่บางคนแบบ เฮ้ย ไม่ไหวละ อยาก อยากออกไปจากความสัมพันธ์ ก็ต้องเริ่มกลับมาห่วงบ้างละ อืม อันนี้เป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการที่ เฮ้ย อยู่ๆอยากจะมา นึกจะเข้าก็เข้า นึกจะออกก็ออกไม่ได้ ห่วงสิ เออ อยู่ๆจะรีบไปไหนล่ะ <laughs> ก็ยังดีกันอยู่เลยอ่ะ เออ คือทั้งรักทั้งหลงอะ เอาง่ายๆ ภาพรวมเลยนะ ทั้งรักทั้งหลงเนี่ย ยิ่งถ้าคุณแต่งงานอะไรกันไปแล้วด้วยนะ ทั้งรักทั้งหลงอะ งอนเหรออะได้ง้อ อืม ภาพรวมของเดือนนี้เลยนะ งอนเหรออะได้ง้อ ง้อแบบ อืม ติดนิดเดียว เหมือนมีอะไรบางอย่างไม่ ไม่ได้พูดกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อืม หรืออาจจะมีเข้าข้างตัวเองด้วยนะ <laughs> ว่าแบบ เฮ้ย เราก็ทำดีแล้วนะ อะไรเงี้ย เป็นการทำดีแบบเข้าข้างตัวเอง ว่าเราถูกแล้วในความสัมพันธ์ เออ ส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของการงอน งอนเล็กๆน้อยๆ น้อยใจเล็กๆน้อยๆ เพราะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เริ่มเหม่อ ในบางคู่ก็เป็นเป็นการที่คิดถึงคนเก่าๆ คิดถึงอะไรเก่าๆ หรือบางทีมันเป็นการที่ขุดเรื่องเก่าๆมาพูด อืม อย่างที่โดบอกเลยนะครับ ปัญหาแทรกเข้ามาเรื่องอีกบุคคลหนึ่งยังไม่เจอนะ ยังไม่เจอนะครับ อ่ะ คนโสดบ้าง คนโสดเนี่ยก็ต้องบอกว่า โสดสนิทก่อนนะ โสดสนิทเนี่ยโดมีความรู้สึกว่าเหมือนคน ทำให้เหมือนคุณชอบคนมีเจ้าของเลย เออ เออ คือได้แต่ชอบ ได้แต่ชอบ และอยู่ในมุมของตัวเองด้วยนะ เรื่องของเรื่องอ่ะ อืม ทั้งนั้นเลยอ่ะ เนี่ย คือตัวเองก็แบบ เป็นการบ่นถึงอะ บ่นถึงว่าแบบ เออ เขาจะเป็นยังไงบ้างเนาะ เขาจะอยู่ยังไง ทั้งๆที่ความจริงเขาก็มีเจ้าของไหมอะ อืม ระวังนิดนึงนะ เนี่ย คือ แต่ว่าตัว ตัวเองก็เป็น The Judgment ไง อืม คนเก่าๆก็มีนะ คนเก่าๆที่คุณคิดถึงอะ ที่แบบนานไปแล้วอะ แต่ว่าด้วยความที่ตัวเองก็โสดสนิทแล้วแบบ อาจจะไม่มีใครเข้ามาเนาะ แล้วด้วยภาระงานหรืออะไรก็ตาม แต่มันทำให้คุณอะคิดถึงคนเก่าๆบ้าง คิดถึงคนมีครอบครัวแล้วบ้าง แต่ถามว่าจะ จะเอามาเป็นประเด็นสาระสำคัญหรือจะแทรกเข้าไปในความสัมพันธ์เขาไหม ไม่ทำ ไม่ ไม่อยากทำ อืม เพราะน่าจะพินิจพิจารณาแล้วว่าการไปแทรกไปแย่งชิง โดยเฉพาะถ้าแบบเขายังไม่มีสถานะที่ชัดเจนด้วยเนี่ย มันเป็นลักษณะของการที่แบบไม่อยาก คือแย่งได้แต่ไม่อยาก อืม ซึ่งถามว่าดีไหม ดีครับ ก็ได้แต่ปลง <laughs> ได้แต่ปลงไป ได้แต่ปล่อยไป แต่ความรู้สึกอะยังรักอยู่นะ ยังรักอยู่ อืม โสดที่มีคนเก่าเหรอ โสดที่มีคนเก่า โอ๊ยตายแล้ว <laughs> ทำไมคิดถึงคนเก่าๆแรงเหมือนกันนะเนี่ย โสดที่มีคนเก่า ยิ่งถ้าเพิ่งมีกรณีกันมากันหมาดๆนะ ชาวสิงห์ คิดถึงคนเก่าๆ ถ้าเป็นชาวธาตุดินก็ต้องบอกว่า อาจจะไปเริ่มต้นใหม่แล้วนะ ไม่ต้องคิดถึงนะครับ <laughs> อืม อาจจะไปเริ่มต้นใหม่เรียบร้อยแล้ว ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน ระวังชาวพฤษภนิดนึง ถ้าเกิดไปคิดถึงเขาแล้วคุณไปตบมือข้างหนึ่งแล้ว เขาอาจจะสวนกลับมาได้ ก็คือ แทนที่ จะเป็นเรื่องคนสองคนที่แบบคนหนึ่งดันคิดถึงคนเก่า แต่คนเก่าคุณดันไปมีแล้วอะ ไปมีใหม่แล้วอะ ก็จะกลายเป็นเรื่องสามคนทันทีเลยนะ อันนี้ต้องระวัง ชาวธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกก็อาจจะไม่กลับมาแล้วครับ อืม อาจจะไปเริ่มต้นใหม่แล้ว ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเหมือนกัน เหมือนกันนะ เหมือนกับชาวธาตุน้ำเลย คือไปแล้ว ไม่มาแล้ว แม้ว่า จริงๆทุกธาตุอะค่อนข้างคิดถึงชาวสิงห์นะ แต่ก็อย่างว่าแหละ ส่วนใหญ่จะไปเริ่มใหม่กันหมดละ แล้วชาวสิงห์ก็มีความรู้สึกว่า อืม ไม่เอา ถ้าเป็นการเริ่มต้นใหม่แบบเขามีสถานะไปแล้วอะ ไม่เอา แต่ถ้ายังไม่มีสถานะอะ ไม่แน่ <laughs> แต่ถ้าไม่มีสถานะ ไม่แน่ อืม อืม โสดแต่เพิ่งมีคนคุย คุยกันแรกๆอะ ถ้าเป็นการที่ต่างฝ่ายต่างมีตัวเลือกเนาะ ก็จะเลือกคนที่ อืม ก็จะเลือกคนที่เหมือนกับว่า ต้องดูดีๆเนาะในหลายๆคู่นะครับ ต่อนะครับ ก็เป็นลักษณะของการที่ อืม ถ้าเกิดว่า คือเหมือนกับว่าคุณค่อนข้างให้ ให้อิสระกับคนที่คุณเพิ่งคุย คือถ้าคุณจะเลือก คือ ชาวสิงห์ไม่ได้มายนะ กับการที่แบบว่าเขาจะไปเลือกฝั่งของ ของเขา หรือไปเลือกคนอื่น คุณไม่มายเลย อืม แต่ถ้าคนอื่นมาเลือกคุณน่ะ จะเป็นลักษณะของการที่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันน่ะ ค่อนข้าง ค่อนข้างอยากไปต่อกับคุณนะ และคาดหวังในเรื่องของการตกลงการมีอนาคตร่วมกัน หรือการใช้ชีวิตร่วมกัน อืม ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคือเป็นลักษณะของการที่ว่า อยากดู อยากศึกษาคุณไปก่อน ไม่รีบ แต่เป็นระยะยาวๆ แต่ก็ต้องดูดีๆนะ เขามีใครอยู่แล้วหรือเปล่า อันเนี้ยจะเป็นลักษณะของการที่เขาไม่ค่อยเปิดเผย ชาวธาตุน้ำมีกรกฎพิจิก เอ่อ ถ้ามีการเข้ามาจีบกันอาจจะต้องระวังนิดนึง คือมันเป็นลักษณะของการที่ คุณอาจจะได้เห็นตัวจริงของเขาอยู่แล้ว อืม แล้วเขาไม่ได้บอกคุณในการคุยกันแรกๆนะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ สำหรับไพ่ Oracle เนาะ อยากบอกว่าอะไรบ้าง Show your support คนมีคู่ค่อนข้างชัดเลย คือ คุณรักกันอะแต่บางที support ความรู้สึกกันหน่อย คือบางทีมันมีในเรื่องของการที่บางทีน้อยใจเนาะ อืม น้อยใจแหละ คือถ้าไม่อยากให้เราเหม่อ ก็ต้อง support กันดีๆป่ะ ไม่ต้องตึง แล้ว ไม่ต้องทำให้มันเป็นเรื่องที่ มันเป็นพื้นฐานของการมีชีวิตคู่อะครับ ในการ support ความรู้สึกกันและกัน มันไม่ใช่แค่ว่าดูแลในเรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบการเงินหรืออะไรก็ตามเนาะ หรือภาระอะไรก็ตามที่มีร่วมกันอะ มันก็เป็นระดับหนึ่ง แต่การ support ความรู้สึกกัน มันก็เป็นพื้นฐานของชีวิตคู่เหมือนกันนะ เอาจริงๆ คนโสด คนโสดเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ไม่ว่าคุณจะเลือกใคร สิ่งหนึ่งที่อยากให้ประเมินเขาดีๆ คือ การ support ในหลายๆด้าน คุณรับได้มากน้อยแค่ไหน อืม ธรรมชาติของคน support ได้ไม่เท่ากันก็จริง แต่คุณรับ type แบบไหน เลือก type คนที่เขา support คุณได้ แล้วคุณเชื่อมั่นได้ว่าเขา support คุณได้จริงๆอะครับ ประมาณนั้น คุณมีคุณค่าในตัวเองนะ อืม หรือเป็นการให้คุณค่าในความสัมพันธ์ก็ได้สำหรับคนที่มีคู่ อย่างที่บอกเนาะ มันมีความน้อยใจในเมื่อ อย่าเอาคนเก่าๆ หรือการที่แบบปล่อย ปล่อยเบลอ ปล่อยทิ้ง ให้แฟนเหม่ออยู่ช่วงหนึ่งอะ มันเป็นการลดคุณค่าเขาอะ หรือลดคุณค่าความสัมพันธ์ลงโดย โดยใช่เหตุ อืม สำหรับคนมีคู่ อันนี้ไม่อยากให้ทำ รักกันก็ต้องเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์ของกันและกันเนาะ คนโสด คนโสดเนี่ย อยากให้คุณเชื่อมั่นนะว่า คุณไม่ต้องไปแย่งใครอะ เออ ไฟได้ไง ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีสถานะอะครับ ไฟไปเลย อืม แล้วก็แสดงสปิริตในการ support ของกันและกันให้เห็น แต่ถ้าเกิดว่าเขามีสถานะไปแล้วก็ไม่ต้องไปแย่งครับ <laughs> แย่งไปก็เท่านั้นอะ เสียเวลา อืม เพราะเห็นเลยว่า บางทีคนที่เข้ามาบางทีอะ ถ้าเกิดไม่ได้คาดหวังในระยะยาวกับเราอะ คุณก็อาจจะได้เป็นแค่ คนที่เขาไปไปมามา อืม ประมาณนั้น Contemplation คิดดีๆ คิดดีๆ ก่อนที่จะ ลงอารมณ์ลงอะไรไปก็ตามกับคนรัก สำหรับคนมีคู่นะ อยู่ๆจะไป นั่งนึกถึงคนเก่าๆ หรือเรื่องเก่าๆ หรือขุดเรื่องเก่าๆขึ้นมาพูดอะ มันคุ้มกันหรือเปล่า มันคุ้มกันหรือเปล่ากับการที่แบบ ก็คนนี้หรือเปล่าที่ยังอยู่กับคุณมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ อะไรเงี้ย อืม คิดดีๆ หรือแม้กระทั่งการที่อยากไปต่อไม่อยากไปต่อ มันไม่ควรจะลังเลอะ ทั้งๆที่ความจริงก็ยังเป็นคนนี้ไหมที่ยังดูแลคุณอยู่ อืม ซึ่งน้อยมากเลยนะ และน้อยคู่ ดูว่าแทบไม่มีเลยกับการที่แบบว่า ความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติแบบว่ามีความสัมพันธ์แทรกอยู่แล้วอะไรเงี้ย น้อยมากเลยนะ ที่โดเห็นนะ อืม แต่สำหรับคนโสด คนโสดเนี่ยอาจจะต้องคิดดีๆนะ กับการที่แบบว่า อ่ะ บางทีคุณคิดถึงคนเก่าบ้าง ซึ่งคนเก่าบางทีเขาก็ไปเริ่มต้นใหม่แล้วอะ คุณจะ คุณจะรับเข้ามาจริงเหรอ <laughs> คุณจะรับเข้ามาจริงเหรอ อืม หรือการจะไปเริ่มต้นกับใคร หรือการแย่ง การจะไปไฟท์ ไฟท์กับสิ่งที่คุณก็รู้ว่ามันไม่ใช่ของคุณน่ะ มันคุ้มกันจริงๆหรอ สู้กับอะไรที่เรา เรารู้สึกว่าเราคุ้มค่าจริงๆนะครับ อืม แต่ขอให้คิดให้ดีก่อนก่อนที่จะไฟท์หรือไปลงทุนลงแรงอะไร ทำไมดูถึงเน้นในเรื่องของคนเก่าๆ อืม clear out the old เคลียร์สิ่งเก่าๆครับ อืม อย่างที่บอกเนาะ แม้กระทั่งเรื่องการที่ขุดเรื่องเก่าๆมาพูดกันสำหรับคนมีคู่นะ เคลียร์ให้ เคลียร์ออกให้หมด ถ้ายังอยากรักษาความสัมพันธ์ อืม เพราะจริงๆอ่ะคุณเริ่มต้นคุณสตาร์ทออกตัวแรงมาดีมากเลยทั้งคู่เลย อีกคนหนึ่งนั่งอีกคนหนึ่งพายเลย อืม อีกคนหนึ่งขับ อีกคนหนึ่งเป็นดีเจ ตุ๊กตาหน้ารถเชียว อืม แต่อยู่ๆจะไปนึก จะไปเหม่อ จะไปปล่อยเบอร์แฟน ทั้งๆที่ความจริง แฟนเขาก็ทำได้เท่าที่ เท่า เท่าที่เขาทำได้อ่ะ เออ เท่าที่เขาทำได้หรือเปล่า อืม ประมาณนั้นนะ คนโสด คนโสดนะ อย่า อย่าเลือกความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า คุณเป็นคนที่เขาจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ เออ ประมาณนั้นนะ คุณ คุณคงไม่อยากให้ตัวเองเป็นของเก่าเก็บถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นให้คุณค่าตัวเองเยอะๆครับ เพราะคุณมีคุณค่าก็บอกแล้วไง อืม คุณมีคุณค่าของคุณเองอยู่แล้ว อย่าทำให้ตัวเองเป็นเหมือนลักษณะของของเก่าเก็บที่บางทีเขาจะมานึกถึงตอนที่ หรืออาจจะเป็นคนเก่าที่นึกถึงชาวสิงห์ก็ได้นะ ในบางที มันเป็นงานที่แบบว่าอยู่ๆ อ้าว เขานึกถึงเขาก็เลยมาไง อืม สำหรับคนโสดนะ อืม นอกนั้นมันจะเป็นเพียงแค่บางทีอาจจะเป็นในเรื่องของ คุณอาจจะติดใจหรือเป็นการนึกถึงอะไรเก่าๆที่บางทีแบบเราเอาออกจากใจไม่ได้เนาะ หรือบางทีถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสกลับมาด้วยกัน คุณอาจจะอยากทำให้ดี แต่ถ้าเกิดว่าเขาไปแล้วล่ะ เขาไม่กลับมาแล้วอะ การคิดถึงไปก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรและทำให้เรา ไม่เจออะไรที่ดีกว่าก็ได้นะครับขอบคุณนะครับชาวสิงห์นะครับแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ขอให้โชคดีในความรักนะครับมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงเจอเรื่องราวที่ดีความรักที่ดีโอกาสที่ดีนะครับแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ